สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่แจ็คน้องแองจี้อีกแล้วนะคะ มากินส้มตำค่ะทุกคน วันนี้มีส้มตำแล้วก็ขนมจีน มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งเอง ส้มตำแม่แจ็คตำใส่อะไรนะ ใส่ขนมจีน เขาเรียกตำอะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ หิวข้าวทุกคน วันนี้กินกับน้องแองจี้ แล้วก็มีผัก อันนี้ผักอะไรไม่รู้ เขากินกับลาบ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หน่อย ออกเปรี้ยวๆ วิหิวค่ะทุกคน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน วิลืมกินอันนี้เลย ผักเผือก ใบแมงลักเนาะ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งเอง นึ่งข้าวเหนียวลืม น้องแองจี้บอกแม่กลิ่นอะไร <laughs> เกือบไม่ได้กินข้าวเหนียวค่ะ แซ่บ ผักเนาะ ใบแมงลัก แซ่บมากค่ะทุกคน ทำเองกินเองอร่อยเนาะ อร่อยมาก เหมือนรีบกินยังไงไม่รู้ <laughs> อีกคำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวคลิปยาว แซ่บมากค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่แจ็คน้องแองจี้ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ แซ่บมากค่ะทุกคน